คนชื่อแดงเนี่ยเขาไม่มีทางทักไปขอเงินเธอ200,000หรอก เพราะมันไม่จำเป็น เข้าใจไหมดิว เขาจะขอเธอเรื่องอะไรอ่ะเขาไม่ได้รู้จักกับเธอเป็นกรณีพิเศษ คนชื่อแดงน่ะเขาไม่ขอเงินเธอหรอก อย่าไปออกคลิปอะไรมั่วข้อมูล มันไม่ใช่นะ
นดิวก็โอนให้100,000โอนให้ อยากได้ก็โอนให้ ไม่ใช่ว่าโอนให้เพราะว่าตอบแทนพระคุณหรืออะไร200,000ดิวไม่โกรธหรอกแฟนคลับเพราะว่าเพื่อนเขาก็ทักมาขอเพื่อนเขาก็ทักมาขอดิว200,000ดิวก็โอน
เนี่ยโกหก โกหกนะ FC คนฟังฟังไว้นะ เขาไม่เคย พี่แดงหรือเจ๊ดอเด็กเนี่ย ไม่เคยทักไปขอเงินอีดิว ที่เขาคุยกับอีดิวเนี่ย เขาเป็นคนกลางคุยเรื่องเจลิน คุยเรื่องเงินภาษีเจลินเนี่ยเคลียร์กับดิวอ่ะ เพราะว่ารู้สึกดิวอ่ะจะบล็อกไลน์เจลินน่ะ แล้วพี่แดงเขาก็เลยเป็นตัวกลางเชื่อมให้อะไรให้ แต่พี่แดงเนี่ย เธออย่าไปหลอกสังคมในโซเชียล เขาไม่ใช่พวกคนเหลือเดนที่ว่าจะต้องไปวิ่งอยากได้เงินของเธอ ที่เขาวิ่งหน้าวิ่งหลังเนี่ย เขาทำเพื่อเจลิน เพราะเจลินน่ะมันไม่มีใครช่วย แล้วอ่ะพี่แดงน่ะปกติอ่ะเขาก็จะช่วยเพื่อนเขาอยู่แล้ว แต่เขารับภาระที่โดนภาษีย้อนหลังคนเดียวไม่ไหวหรอก มันเยอะ เขาก็เลยวิ่งหน้าวิ่งหลัง เป็นตัวกลางให้กับเจลิน คุยกับเธอ แต่เขาไม่ได้ไปอยากได้อยากดีหรือไปขอเงินเธอหรอกรายนั้นน่ะนะ
ให้100,000โอนให้ อยากได้ก็โอนให้ ไม่ใช่ว่าโอนให้เพราะว่าตอบแทนพระคุณหรืออะไรนะรำคาญ ยิกยิกอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย คนละเรื่องเลย เธอโอนเงินแสนแรกในชีวิตเธอเนี่ย เธอไม่ได้โอนให้เพื่อนเจลิน เธอโอนให้เจลิน ตอนเจลินยังไม่บิน เพราะเธอก็รู้อยู่ว่าเจลินเขาไม่มีเงิน พักหลังเนี่ย เธอก็เลยโอนให้100,000โอนให้พี่ลิน เสร็จแล้วโอนอีก70,000ให้ค่าตั๋ว อันนั้นแค่ในส่วนของพี่ลินนะ ส่วนสาวดอเด็กน่ะไม่เกี่ยว รายนั้นน่ะไม่เกี่ยวกับไอ้170,000เนี่ยเขาไม่เกี่ยว เขาน่ะลงไปเป็นเพื่อนเจลินไปเคลียร์ไอ้เรื่องเงินภาษีกับเธอ เธอไม่ได้โอนให้เขานะเพื่อนของเจลินเนี่ยหรืออะไรเนี่ยเธอโอนให้เจลิน นั่นคือเงินก้อนแรกในชีวิตเธอที่เธอให้ ไม่ใช่ว่าอุ้ยขอตลอดขอตลอดก็เลยโอนให้ไม่ใช่เธอโอนให้ครั้งเดียวในชีวิตแสนนั่นแหละ170,000ตอนเจลินยังไม่ลงมา
จริงๆรำคาญสูบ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 อยู่นั่นแหละ พอได้นิดได้หน่อยก็แบบอย่างเงี้ยทุกคน
ไม่ได้เนี่ยเธอโกหกเห็นไหมปัญหาเธอน่ะ เธอน่ะเป็นคนชอบโกหกทำให้คนอื่นเขาเสียชื่อเสียง นั่งพูดตุ้ยตุยตุ้ยตุยนะมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย คนที่เขา คุยเรื่องเงินเรื่องทองกับเธอมีคนเดียวก็คือเจลินส่วนเจ๊แดงเนี่ย ถ้าเธอมีหลักฐานว่าเขาขอเงินเธอน่ะเธอเอาขึ้นมาเลย เขาไม่ได้ไปขออะไรเธอเขาแค่ไปเคลียร์เรื่องภาษีให้กับเจลิน เพราะว่าเธอน่ะบล็อกไลน์ไม่คุยโดยตรงกับเจลิน เจ๊แดงหรือเจ๊ดอเด็กเนี่ยเขาก็เลยต้องประสานงานเป็นตัวกลางให้
พอดิวโอนให้หน่อยได้นิดได้หน่อย แล้วทีเนี้ยพอดิวโอนให้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
อะไร
มันก็จะมีอีพวกปั่นมาบอกว่า
เห็นไหมโกหกไม่เนียนเห็นไหม โกหกน่ะไม่เนียน โกหกไม่เนียนเห็นหรือยังทุกคน โกหกลอยหน้าลอยตาโกหกไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เวลาโกหกน่ะ โกหกไม่ค่อยเนียน เธออ่ะอย่าไปหลอกคนฟังเขานะ เดี๋ยวฉันจะทำคลิปขึ้นมาอีกรอบ คนชื่อดอเด็กเขาไม่เคยขอเงินเธอแต่เขาอ่ะประสานงานให้เธอเรื่องเคลียร์ภาษีช่วยพี่ลิน เพราะว่าพี่ลินน่ะ แกน่ะกินยาเยอะเพราะแกเครียดเสร็จแล้ว เธอและครอบครัวเธอก็บล็อกไลน์เขา เขาติดต่อเธอไม่ได้พี่แดงเขาก็เลยเป็นตัวกลางเชื่อมให้จนได้คุยได้แชทกับเธอนั่นน่ะ เธอก็เลยโอนเงินมาให้อีเจลินน่ะ100,000ค่าตั๋วอีก70,000โอนครั้งแรกในชีวิตน่ะก็คือก้อนนั้นนั่นแหละ นั่นแหละแต่เธอไม่ได้โอนให้ดอเด็กนะโอนให้เจลินเพื่อให้มีค่าตั๋วน่ะลงมาเคลียร์กัน
อีพวกปั่นประมาณว่าแบบว่าสงสัยเขาคุณดิวต้องได้เป็น10 10 ล้านฮุขี่นี่ ถ้ามีสลิปโอนครั้งหนึ่งเป็นล้านนะฉันจะให้เธอเลย จริง
ทำไมจะไปตอแหลไอ้เรื่องสลิดเงินล้านมึงจะบ้าเปล่าวะ จะไปตอแหลทำไมเรื่องสลิดเงินล้าน สลิดเงินล้านน่ะมันไม่มีเจลินจะเอาปัญญาตรงไหนไปโอนให้เธอทีละล้าน สลิดเงินล้านน่ะไม่มี แต่มันมีแค่ว่า เขาน่ะโอนให้เธอหลักหมื่นหลักแสนตามที่เธอเรียกร้องตามที่เธอออดอ้อนขอ ตามที่เธอวางบิน เธอต้องท่องให้ขึ้นใจและสำเนียกไว้ด้วยนะว่า เจลินน่ะมันก็เหมือนพวกคนที่อยู่ต่างประเทศทั่วไปไม่ใช่คนร่ำคนรวย คนปากกัดตีนถีบนี่แหละทำมาหาแดกไม่ใช่ร่ำใช่รวย เข้าใจไหม เขาไม่ใช่เศรษฐีที่เขาจะไปเปย์ให้เธอหรือโอนให้เธอเป็นล้าน จะบอกให้นะหลักหมื่นนี่ก็ต้องทำมาหาแดกนะต่อให้อยู่ต่างประเทศก็ช่าง ต่อให้อยู่คนบางคนมาอยู่ต่างประเทศนะนานทีปีหนจะมีปัญญาโอนให้ญาติพี่น้องทางไทยหลักพันหลักหมื่น แต่เธอน่ะได้จากเจลินไปน่ะหลักหมื่นหลักแสน เดือนหนึ่งต้องไม่รู้กี่รอบรวมๆกันมันก็เลยกลายเป็นหลายล้าน แต่ไอ้เธอจะมาเลี่ยงบาลีอุ้ยเขาไม่เคยโอนให้ฉันเป็นล้านน่ะไม่เคยมีสลิปโอนล้านโอ้อีควายเขาไม่ได้ถูกลอตเตอรี่อีสัตว์เนี่ยอู้ไปเรื่อย เลี่ยงบาลีไปเรื่อย เขาน่ะเก็บเล็กผสมน้อยจากการไปทำงานเนี่ยเก็บเงินผสมผสเนี่ยขนาดบางทีไม่มีน่ะต้องไปกู้เพื่อจะโอนให้เธอน่ะ นั่นน่ะคือความลำบากของเขาเธอเข้าใจไหมล่ะ เธอจะไปพูดที่อะไรสลิดเงินล้านมันจะไปเอาจากไหน อีบ้า ก็มึงไปหลอกแดกกับกรรมกรน่ะมึงไม่ได้ไปหลอกแดกมหาเศรษฐีไงไอ้ควาย มึงเข้าใจไหมอย่างกูเหมือนกัน ใครมาขอกูอย่าไปว่าเลยหลักหมื่นเงินพันกูยังไม่มีให้เลยเพราะกูก็ต้องกินต้องใช้อยู่ที่นี่อ่ะ ไม่ได้เป็นเศรษฐีคนมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่มาเป็นมาดามเศรษฐีนั่งแดกนอนแดกนะเว้ย พวกมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องวิ่งหากันหัวซุกหัวซุนนะเงินน่ะต้องทำเอานะงานน่ะนะ แล้วแทนที่เขาจะได้แดกได้กินเองเนี่ยเขาต้องส่งให้เธอน่ะเธอจะไปเอาที่ไหนใบบินเป็นล้านเอาที่ไหน แต่เขาน่ะทำทั้งปีทั้งชาติแล้วก็ส่งให้เธอนั่นแหละมันรวมกันมันก็เป็นล้านนั่นน่ะมันเป็นอย่างสั้นเข้าใจยังไง จะไปเรียกบาลีบอกเนี่ยมึงมีไหมใบบินที่มึงโอนทีละล้านให้กูนะโอ๊ยไม่มีหรอกอีสัตว์จะไปมีตรงไหนเจลินเขาไม่ใช่เศรษฐี เขาก็ปากกัดตีนถีบน่ะทำงานรับจ้างรายวันกว่าจะได้เอาเงินไปโอนให้เธอน่ะนะ เธอเอาเปรียบเขาเธอไม่รู้ตัวเลยหรือไง
บอกตรงๆเธอไปคุยยุสารเอา
นี่แหละอีเจ๊แดงมันก็เลยต้องเป็นหูเป็นตาเป็นกระบอกเสียงให้เจลินอีกทีนึงที่เธอไปใส่ร้ายว่าเป็นมิจจี้มิจจี้เนี่ยอีเจ๊แดงเนี่ย งานนี้เธอเตรียมตัวรับผิดชอบคำพูดตัวเองเลยนะที่ไปบอกว่าเขาเป็นมิจจี้มิจแตดอะไรบ้าบอเขาแตกอีเพื่อนอีฝูงของอีเจลินน่ะเขาก็ต้องวิ่งเต้นช่วยเพื่อนตัวเองเดือดร้อนกันทั้งประเทศที่เขาอยู่กันเนี่ยเขาต้องวิ่งหน้าวิ่งหลังช่วยกัน ก็เพราะอีเจลินมันไปโอนให้เธอนี่แหละงานมันก็เลยงอกนะทำให้คนอื่นเขาต้องไปช่วยเป็นหูเป็นตาให้ไง เข้าใจยังล่ะความหมายอะนะ เธอจะไปพูดหมาหมานะไปที่ไหนอย่าไปพูดนะเนี่ยมันไม่เคยมีสลิปเงินล้านโอนถุยถุยพูดทำไมไม่มีปัญญาหรอกเจลินไม่มีปัญญาโอนให้มึงเป็นล้านหรอกไม่มีแต่เขาน่ะผสมผสรายได้เก็บเล็กผสมน้อยเนี่ย ผสมประเสโอนให้มึงขนาดไม่มีเงินตัวเองพอมึงยกหูโทรมาปั๊บอีเจ๊บ้านี่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินเสียดอกเสียดวงโอนให้ไอ้เหี้ยอย่างมึงน่ะมึงเข้าใจยังอ่ะ มึงดูเลยว่ามึงอ่ะสูบเลือดสูบเนื้อเขาขนาดไหนและอีเจ๊นี่กูก็ไม่ได้ว่าจะไม่โทษนางนะนางก็ผีบ้าโอนเหมือนกันไม่มีจะแดกก็ยังไปกู้หนี้ยืมสินโอนให้มึงเหมือนกันความที่ว่าบ้าละห่ำอ่ะ มึงขอมามึงก็โอนฉ่ำไงมึงเข้าใจยังอ่ะ ทีเนี้ยพอเกิดเรื่องแล้วมันก็เลยต้องเอาคนมีสมองนี่แหละมาประคับประคองเนี่ยเยียวยาพี่ลินเนี่ยเช่นอีเจ๊แดงเนี่ยเป็นต้นถ้าไม่มีเขาเนี่ยอีเจ๊ลินมันจะไปเรียกร้องที่ไหนล่ะ ขนาดมึงบอกให้โอนไม่มีมันยังไปกู้หนี้โอนมึงดูความมึนของแกน่ะแกจะเอาสมองที่ไหนไปไฟกับมึงล่ะ สมองระดับเจลินมันก็ต้องมีตัวช่วยนี่แหละเขาก็เลยช่วยกันเป็นมือเป็นตีนให้แกอย่างฉันเนี่ยก็5 บาท10 บาทฉันก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ฉันก็เห็นว่า กระเทยแก่คนนี้ไม่มีที่พึ่งก็โอเคมายืมมือยืมปากกูโอเคกูก็ทำให้โอ้คุยให้โอเคกูก็เป็นกระบอกเสียงให้เพราะว่าเขาไม่มีใครอ่ะโอเค อย่าไปพูดมักง่ายตัวเองน่ะควรจะเข้าใจนะว่าตัวเองไปสร้างเดือดร้อนให้กับคนกรรมกรน่ะไอ้สัตว์มึงไปหลอกแดกแล้วมึงไปหลอกเศรษฐีกูไม่ว่าเลยไอ้ควาย อีเหี้ยมึงไปหลอกคนหาเช้ากินค่ำน่ะอีดอกแล้วมึงก็นอนเสวยสุขบนคฤหาสน์น่ะและที่ดินที่มึงปลูกอยู่บ้านมึงที่ติดกับอีเลียบแม่มึงน่ะก็เป็นที่ที่อีเจลินน่ะเป็นคนถมให้ซื้อให้สร้างรั้วให้บ้านอีเลียบเนี่ยอีเจนี่ก็ไปทำนั่นทำนี่เสริมให้สวยมีบารมีเป็นหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นเป็นหน้าเป็นตาให้ และ ที่ทำทั้งหมดเพราะอะไร อ้าวก็เพราะว่าเขาก็หลงขี้ปากมึงไงไอ้ห่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเห็นว่าเขาไม่มีจะแดกอย่าไปหลอกเขาไอ้สัตว์มึงอยากหลอกคนนะมึงไปหลอกเศรษฐีโน่น เข้าใจยัง เนี่ยปัญหาที่มันเกิดก็เพราะมึงไปหลอกเอาคนหาเช้ากินค่ำไอ้สัตว์เหมือนที่มึงไปหลอกขายทองนั่นแหละ มึงหลอกขายให้คนรวยนะเขาไม่สะท้านง่ามดากเขาหลอกมึงหลอกไปเป็นล้านเป็นแสนหมอยก็ไม่ร่วงหรอกแต่นี่มึงไปหลอกเอากับคนที่ไม่มีจะแดกนะ มึงไปขูดเลือดกับปูนะเอาไอสัตว์มึงเข้าใจความหมายไหมเนี่ยงานมึงถึงงอกตอนนี้ไงเพราะอีปูที่มันเหลือแต่ตัวไม่มีเลือดนี่แหละมันก็ไปหาเนี่ยขอคืนเนี่ยก็เพราะอย่างนี้ไงเพราะเขาไม่ใช่คนรวยไงไอสัตว์มึงเอาเปรียบเขาไง ถ้าลองมึงไปเกาะตีนแดกกับคนเศรษฐีคนรวยๆเรื่องก็ไม่เกิดงานก็ไม่งอก อีเจลินมันก็โง่เองที่มันให้มึงมันก็ไม่ได้บอกว่ามันฉลาดหรอกอีเจลินเนี่ย แต่ในเมื่อมัน เกิด story แล้วก็โอเคตอนนี้มึงได้ดิบได้ดีเป็นมหาเศรษฐี มีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยใช่ป่ะมึงก็คืนเข้ามาเนี่ยส่วนไหนที่มึงคืนได้มึงก็คืนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ได้ไม่ได้มึงก็ไฟกันไป
มันไม่ใช่หน้าที่ที่คนรับจะต้องมาจ่ายคุณหาเงินมาคุณมีรายได้คุณต้อง
มึงอย่าไปพูดอีควยเรื่องภาษีกูอธิบายหน้าโง่อย่างมึงก็ไม่เก็ตอีควยนะอีสั้นอีส้นตีน พวกมึงเนี่ยมันโง่กูอธิบายจนปากกูแทบจะทะลุและอีดอกทอง อีสัตว์อีเจลินเนี่ยมันเสียภาษีมันถูกต้องมันไม่เสียมันอยู่ไม่ได้อีควยต่างประเทศเนี่ยเขาหักออกจากเงินเดือนอีควาย อีเจลินเนี่ยมันเสียภาษีมันถูกต้องปกติหมดแหละไม่มีมนุษย์หน้าไหนจะไม่เสียหรอกมึงไม่ต้องมาเสลอพูดไม่รู้หัวควยแล้วก็ไม่ต้องเสลอ แต่อีที่อีเจลินโดนเนี่ยคือโดนฟอกเงินโดนเพราะเอาเงินที่ยังไม่เสียภาษีต่างๆมาโอนให้มึงโอนเอาเงินมืดเนี่ยมาโอนให้มึง เป็นเงินผิดกฎหมายไอ้ที่เขาโดนอันเนี้ย ไอ้ภาษีธรรมดาทำงานเนี่ยไม่มีใครเขาร้อนหีหรอกสูงสุดก็โดนไม่กี่บาทหรอก ไอ้ที่เขาโดนเนี่ยเขาโดนข้อหาฟอกเงินเพราะเขาเอาเงินมาโอนให้มึงไงไอ้ดิวเข้าใจยังอ่ะ เขาโดนข้อหา ฟอกเงินเพราะเงินที่เขาโอนเนี่ยเส้นทางไปบัญชีเธอมันเป็นเงินมืดมันเป็น black money เข้าใจยังอ่ะ อีควายไม่ใช่มึงนั่งพูดโอ้ยไม่รู้เรื่องอีนี่ทำงานทำไมโง่ไม่เสียไป ต่างประเทศไม่มีมนุษย์หน้าไหนไม่เสียเพราะว่าเงินเดือนเนี่ยมันต้องผ่านระบบภาษีเนี่ยเงินน่ะยังไม่ออกมาถึงมือน่ะระบบมันก็หักภาษีออกไปแล้วส่วนเป็นภาษีเนี่ยแต่อีที่อีเจนี่มันโดนเนี่ยมันโดนเงินมืดเอาเงินมืดมาส่งให้ผัวอย่างมึงเนี่ยไอ้ผัวหัวควยผัวเฮงซวยเนี่ย กูละเบื่อเบื่อเวลาอธิบายไปน่ะฟังให้มันได้ภาษาคนด้วยและอีดอกทองที่มันอยู่ต่างประเทศทั้งหลายแหล่อีสันขวานอีถังแก๊ส อีถังแก๊สนอร์เวย์นั่นก็เหมือนกันไม่ต้องมากระดิกตีนตอแหลเรื่องพวกนี้ถ้ารู้ไม่จริงเนี่ยนะ
ยภาษี คุณต้องเสียภาษี
ก็นี่แหละเอาเงินที่ส่งให้มึงนั่นแหละเอาคืนมาเพราะเส้นทางการเงินงานเงินมันไปอยู่บัญชีมึง มึงกางสลิปมึงออกมาเลยถ้ามึงจะเถียงกับกูเนี่ย มึงกางสลิปมึงออกมาเลยกางออกมาเลยค่ะสลิปค่ะ แล้วมึงค่อยมาพูดว่าเงินล้านอยู่ไหน มึงก็กางสลิปส่วนมึงฝั่งเนี้ยเขามีสลิปของเขาเพราะตำรวจเป็นคนปริ้นออกมาไอ้ควายจากมือถือนี่ มันเป็นเงินมืดฟังให้ขึ้นใจนะมันไม่ใช่เงินหนีภาษีมันเป็นเงินมืด เงินที่เจลินมันไปนวดไปทำนั่นทำนี่แล้วมาขนส่งให้มึงมันเป็นเงินมืดมันก็เลยโดนข้อหา ฟอกเงิน นี่มันเป็นจังซี่มึงอย่าไปเรื่องอื่นมึงอย่าไม่ต้องไปว่าเรื่องอื่น
แม่นว่าคุณสิมาหนีภาษีคุณหนีภาษีไปได้จังไหน คุณหนีภาษีได้จังไหนคะ
พ่อมึงตายไง พ่อมึงตายไงไอ้เหี้ย ก็เพราะมันมีเส้นทางการเงินไปโอนให้มึงไง ตำรวจมันถึงจับโป๊ะไงควาย ก็เพราะชื่อมึงเนี่ยมันขึ้นเต็มร้านน่ะโอนให้แต่คนเดียวเนี่ยไอ้ดิวธีรภัทรดิวธีรภัทรเนี่ย ตำรวจเขาถึงสาวออกมามีแต่ชื่อมึงไง อันนี้มันคือความรับผิดชอบร่วมกันเอาตรงๆนะ มึงอย่าโชว์ควายกันนะ ถ้าเป็นกระบวนกฎหมายปกติมึงต้องคืนทุกบาททุกสตางค์ ในสิ่งที่เป็นเงินมืดค่ะอีสัตว์เพราะเงินมืดมันคือของผิดกฎหมายมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ยึกยัก ต่อให้เขาจะส่งให้มึงโดยมึงไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินก็ตาม แต่ถ้าศาลเขาบอกว่ามันเป็นเงินมืด ทรัพย์สมบัติเงินพวกนี้มึงต้องส่งคืน หน่วยงานเขาก่อนเพื่อให้เขาน่ะไปตรวจสอบไปเข้าสู่กระบวนการอีดอก เหมือนแม่ตรงแม่ตั๊กหรือใครก็ช่างบอสพออะไรก็ช่างที่เขาโดนคดี ฉ้อโกงอะไรเนี่ย เงินเนี่ยต้องถูกยึดไปก่อนเพราะถือว่าเป็นเงินผิดกฎหมายต้องตรวจสอบต้องทำนั่นเหมือนที่มันเข้าบัญชีมึงตอนเนี้ย ไม่ต้องไปพูดหรอกไอ้3 ล้าน